เพราะไม่สบายประสบอุบัติเหตุนิดหน่อย ก็ เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล ก็คิดถึงทุกคนครับคิดถึงเพื่อนๆทุกคน ก็ห่างหายไปนานกับช่อง YouTube ก็คิดถึง เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับก็ ไม่รู้นะผมไม่ได้ไลฟ์มาหรอกมานานไง ไม่รู้เพื่อนๆดู ก็ ฝาก ใจเยี่ยม น้องพลอยเมืองไทยด้วยที่ ป่วย รักษาโควิดก็ขอให้หายไวๆ ขอให้หายไวๆแล้วก็ สู้ๆมันมาได้มันก็ต้องไปได้ โรคภัยไข้เจ็บเหมือนอย่างผมอ่ะ มันก็อุบัติเหตุอ่ะมันไม่แน่นอนมันอาจจะเกิดขึ้นตอนไหน มันก็ได้ ก็ขอให้ระวังตัวเอง อย่าประมาท ก็ดูแลสุขภาพ ก็ ผมยังไม่รู้จะมีใครเข้ามามั้งแบบว่าผมไม่ได้ไลฟ์มานาน ก็ขอบคุณ ก็คิดถึงเพื่อนเพื่อนทุกคน เพื่อนในช่อง ก็ขอบคุณที่เข้ามา ติดตามกัน
ชีวิตคนนี้ไม่มีแน่นอนเกิดมา
ก็ผมเพิ่งจะ นั่นก็ยังไม่ ได้บอกเพื่อนๆเลยว่าของผมจะไลฟ์
พระพรหมเท่านั้นขีดเขียน
ก็ คิดถึงเพื่อนๆทุกคน
เรื่อง กำหนดบทบาทให้ฉันวิโยกเกิดมาในโลกเป็นคนพิการ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
มันขัดข้องนะเพราะไม่ได้นั่นมานานลืม
เป็นฐานเมื่อจบบทบาทชาติเวรสงสารปิดม่านแสดงละครนิ ทาน ละครชีวิต คิดคิดก็น่าอนาถ มีทั้งบทบาทหัวเราะร้องไห้ประจำหันมองคนอื่น
ก็ ขอบคุณมากคุณปุ้ย
ฉันกลับต้อง
ขอบคุณเพราะพี่เพิ่งหาย
จากชีวิตฉัน
ก็ ฝากใจเยี่ยมพลอยเมืองไทยด้วย ก็ขอให้เขาหาย
เปียกหม
เมื่อมันมาได้มันก็ต้องไปได้
โลก
ขอให้เราอย่าท้ออย่างเดียวเลย
เหตุใด สร้าง
คือท้อพี่ก็ ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยววันนี้ไป
ดวงใจทั้ง
โอเค
สรรสร้างความรักมาให้กันกินใจฉัน
โอเค ก็ฝากใจเยี่ยมพลอยเมืองไทยด้วยเพราะพี่ไม่รู้เลยเพราะไม่ได้ติดตามมัน ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยก็มันไม่ใช่อะไรมากก็แค่ เราไม่ประมาทของเขาประมาทเขามาชนเราไง โอเค ก็ปุ้มปุ้ยด้วยก็พี่ก็ติดตามพอหายดีฟื้นไข้ก็เข้าไปดู ทักทายเพื่อนๆ ทักทายพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ย ก็ช่วงนี้ก็ ขาเป็นขานิดหน่อยก็เข้าเปลือกแล้วถอดเปลือกออกเมื่อวานตื่นถอดเปลือกออก กระดูกร้าวแค่นั้นเอง ก็
จนเต็มดวงใจ
ทำอะไรตอนนี้มันยากไง ก็ ออกไปดูหางานแหละแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อย ก็อยู่ โรงพยาบาลก็เป็นเดือนนะ ก็ขอบคุณน้องปุ้มปุ้ยที่เข้ามานะก็ขอบคุณมาก ก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่บอกตรงว่า มันหางานยากไงครับแล้วอายุเราเยอะแล้วไง ถ้าเราอายุน้อยๆก็โอเคแหละนี่อายุเรามันเยอะ เป็นสวแล้วไง จากใช้นายมาเป็นสว ก็พี่เห็นแล้วเมื่อวาน ที่น้องบอกอ่ะ ก็บอกน้องพลอยไพลินด้วย แต่พี่จะเรียกว่าสาวผมจุก ก็ เมื่อเดี๋ยวอีกสักพักก็ลงก็ไลฟ์คิดถึงเพื่อนๆแล้วไม่ได้ไลฟ์มานาน ไม่ได้ไลฟ์มานาน ก็คิดถึง เพื่อนๆทุกคนแล้วเมื่อคืนที่นั่นมาก็เข้าไปทุกบ้านทุกหลังอ่ะเพราะว่าพี่จะเป็นอย่างเงี้ยจะเข้าไปทักทายเพื่อน ทุกบ้านทุกหลัง ก็ สังคม YouTube อ่ะมันต้องจริงใจกัน มันมีหลายอย่างในโซเชียลมันมีหลายสิ่งหลายอย่างไงอะไรไม่แน่นอนก็น้องปุ้มปุ้ยด้วยก็ ดูแลสุขภาพด้วย ก็ วันนี้ก็ ต้องประคองตัวเองให้ได้ไง หนวดเขาไม่ได้โกนเลย ก็คิดถึงพี่ผู้หลนคิดถึงลูกน้ำเค็มคิดถึงทุกๆคนคิดถึง สาวผมจุกคิดถึงปุ้ย เดี๋ยวนี้ช่องไหนเป็นไงบ้างพี่ยังไม่รู้เลยก็ช่องถือดาบไปกราบเมียก็นั่นอยู่คือยังไม่ได้เข้าไปหาทักทายเขาเลย โอ้ยอย่างพี่ตายยาก <laughs> คนกระดูกเหล็ก พอน้องปุ้มปุ้ยก็ขอบคุณมากที่เข้ามาแต่เช้า เพราะนี่เดี๋ยวต้องไปหาหมอไงต้องไปหาหมอเตรียมไปหาหมอดูนู่นนี่ ไปเอ็กซเรย์ดูว่า กระดูกมันเข้าที่ยัง ก็พอนั่นเสร็จเข้าหนีไงหนีก็จับไม่ได้แล้วก็ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ โอเคทั้งนี้แหละปุ้มปุ้ยขอบคุณมากขอบคุณขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองปุ้มปุ้ยและพลอยไพรินหรือสาวผมจุก และเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ